นิวคาสเซิลได้เบนจามิน เชสโก อเล็กซานเดอร์ อิซัคต้องไป สวัสดีครับผม บี เอ็ม เป็นนักวิเคราะห์ที่ชอบฟุตบอล นี้คือช่อง awaygoal ช่องที่คนบ้าฟุตบอลต้องดู สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องของเบนจามิน เชสโก้ครับกับเปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะย้ายมาร่วมทัพนิวคาสเซิลกับการที่ต้องปล่อยตัวทางด้านของอเล็กซานเดอร์ อิซัคออกไป จากข่าวณปัจจุบันณตอนนี้นะครับในมุมมองของผมผมมองว่าตัวนิวคาสเซิลเนี่ยมีโอกาสได้ตัวทางด้านของเบนจามิน เชสโก้เนี่ยสูงถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเทียบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะเพราะว่าถ้าดูจากข่าวณตอนนี้นะครับมันค่อนข้างถือเอ็นเอียงไปทางด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยแทบจะแบบโอ้เยอะมากครับด้วยหนึ่งเลยคือนิวคาสเซิลพร้อมต้องบอกว่าจ่ายตามเงื่อนไขทุกอย่างที่ไลป์ซิกต้องการในทางกลับกันเนี่ยเรื่องของการสัญญาส่วนตัวผมก็จะรู้สึกว่าตัวนิวคาสเซิลพร้อมที่จะทุ่มอ่ะเพื่อที่จะให้ได้ทุกอย่างเลยกับดีลนี้ซึ่งถ้าเราดูจากณปัจจุบันตอนเนี้ย แหล่งข่าวที่ออกมาคือมันเหลือแค่เรื่องเอ่อสัญญาในเรื่องของเล็กๆน้อยๆนะครับกับนิวคาสเซิลกับตัวไลป์ซิกก็คือเรื่องของส่วนแบ่งของการย้ายครั้งต่อไปแค่นั้นเองแต่ว่าในโดย detail ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนมันจบลงแล้วณตอนเนี้ยเหมือนรอแค่โอเคตัวเชสโก้เนี่ยจะเลือก และจะเคาะดีลทางไหนระหว่างนิวคาสเซิลหรือแมนยูซึ่งณตอนนี้สถานการณ์แมนยูก็คือยังไม่ได้ยื่นรอเชสโก้ว่าเฮ้ยสนใจพวกเขาไหมโอเคถ้าสนใจจะได้เหมือนอ่ะยื่นข้อเสนอไปเปรียบเทียบแต่ณตอนนี้เหมือนที่ผมบอกคือแทบจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะขาข้างหนึ่งของเชสโก้เนี่ยยืนอยู่ในถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คเรียบร้อยแล้วทีนี้ถามว่าทำไมถ้าได้เชสโก้แล้วผมในมุมมองผมผมรู้ว่าตัวนิวคาสเซิลน่ะ ต้องปล่อยทางด้านของอเล็กซานเดอร์ อิซัคพูดกันตามตรงนะครับถ้าเรามองจากสถานการณ์ตอนเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะนิวคาสเซิลได้เปรียบเรื่องของอ่ะสัญญาคือในการเป็นสโมสรนะพวกเขาได้เปรียบอยู่แล้วแต่สิ่งที่ตัวเอ็ดดี้ฮาวสัมภาษณ์ออกมาสิ่งที่นิวคาสเซิล action กับทางด้านของอเล็กซานเดอร์ อิซัคอ่ะผมจะรู้สึกว่ามันเป็นการ action มันเป็นการออกมาสัมภาษณ์ชนิดที่ตัวสโมสรไม่ได้เปรียบเลยครับทั้งที่ตัวเองได้เปรียบอย่างที่คือถ้าเราไปลองดูคำสัมภาษณ์ของเอ็ดดี้ฮาวก็พูดกำกวมว่าโอเคใช่ตัวอิซัคจะเป็นนักเตะตัวหลักเราไม่มีทางขายแต่ก็พูดในแง่ของว่ามันก็เกิดอะไรขึ้นได้กับโลกฟุตบอลในทางกลับกันตัวสโมสรผมว่าสิ่งที่ เขาทำอ่ะมันก็เป็นภาพลักษณ์ที่เรื่องบางเรื่องอ่ะผมเข้าใจนะเรื่องการแบบไม่ให้นักเตะมีรายชื่อในเรื่องของการอุ่นเครื่องแต่เอาจริงๆอ่ะเรื่องนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกของวงการฟุตบอลที่นักเตะอยากย้ายแล้วสโมสรไม่อยากปล่อยคือถ้าตัวสโมสรอ่ะไม่ได้อยากขายเขาจริงๆไม่อยากปล่อยเขาจริงๆแต่นักเตะอ่ะก็ออกแนวแบบอ่ะห้าสิบ ห้าสิบคือถ้าเรื่องมันไม่ได้หนักอ่ะผมว่ายังไงตัวอิซัคก็ต้องมาอุ่นเครื่องด้วยเว้ยคือต่อให้ไม่ได้เล่นก็ต้องมาครับต่อให้เจ็บยังไงก็ต้องมีครับในรายชื่อแต่สิ่งที่นิวคาสเซิลทำคือเลือกที่จะถอดออกไปเลยนั้นเนี่ยในมุมมองของผมผมเลยรู้สึกว่าต่อให้นิวคาสเซิลไม่ขายแสดงท่าทีว่ายังไงก็ไม่ขายปฏิเสธทุกราคาแต่ทำไมนิวคาสเซิลต้อง take action กับอิซัคแบบนี้ล่ะไม่ให้มาอุ่นเครื่องแล้วให้ซ้อมเดี่ยวมีภาพนะครับให้ซ้อมเดี่ยวมันดูเป็นการ action ที่ผมว่าเปอร์เซ็นต์ย้ายอ่ะมันสูงมากเว้ยซึ่งถ้าเรามองอะครับเราก็ต้องพูดตามตรงว่าอิซัคสำคัญกับนิวคาสเซิลมากๆเป็นแกนหลักในขุมกำลังเกมรุกในอ่าเราพูดตรงๆคืออะกองหน้าเขาคือกองหน้าตัวหลักอะคือตัวเดียวเลยเว้ยที่ลงเล่นณปัจจุบันเพราะว่าถ้าเราดูอย่างเงี้ยณตอนนี้กองหน้าที่ยืนจริงๆของนิวคาสเซิลอ่ะที่เป็นตัวหลักไม่มีนะครับไหนจะคาร์ลัมวิลสันที่อ่ะเพิ่งออกไปเนาะไม่ต่อสัญญาดังนั้นเนี่ยถ้าสโมสรจะไม่ขายจริงๆกับตัวอิซัคอ่ะข่าวทุกอย่างที่มันออกมาครับมันต้องไม่เกิดขึ้นเหมือนที่ผมบอกทางกับการต่อให้อิซัคจะมีปัญหาเรื่องของค่าเหนื่อยมีปัญหาเรื่องการเสริมทัพของทีมเป้าหมายของทีมหรือแม้กระทั่งแบบอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะยังไงอิซัคก็คือเบอร์หนึ่งครับแต่สิ่งที่นิวคาสเซิลทำอ่ะผมถึงบอกว่าเขาทำเหมือนว่ายังไงเขาก็ต้องเสียทางด้านอิซัคแน่นอนและทำเหมือนกับว่ายังไงสโมสรก็รั้งตัวทางด้านของอิซัคไม่ได้นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่เนี่ยก็ทำไม่ได้เลยเพราะมันเหมือนแบบแตกกันไปแล้วอ่ะคือคุยเจรจาอะไรไม่ได้แล้วแต่ยังโอเคฉันยังมาซ้อมให้คุณได้ฉันยังเล่นกับคุณได้แต่นึกออกไหมครับคือมันมันมีความเหลือไว้แค่ความเป็นมืออาชีพแต่ว่าแบบเรื่องแบบความสัมพันธ์อ่ะมันแตกกันเรียบร้อยแล้วทีนี้อย่างที่ผมบอกคือในเมื่ออิซัคสำคัญขนาดนี้ทำไมต้องซื้อเชสโก้ล่ะผมเข้าใจนะในเรื่องของการขยายทีมการเพิ่ม squad depth แต่นิวคาสเซิลอะครับภาพลักษณ์ tactic ของพวกเขาของเอ็ดดี้ฮาวคือการเล่นในระบบ สี่ สาม สาม การมีกลางสามตัวเป็นแกนหลักบูโน่กิมไรส์โจลิงตันโตนาลีเกมลุกสามตัวโดยมีตัวริมเส้นซ้ายขวาและหน้าเป้าหนึ่งตัวนี่คือภาพลักษณ์ของนิวคาสเซิลที่ ณ ปัจจุบันเราเราจำได้เนาะว่าเฮ้ยนี่แหละรูปแบบการเล่นแท็กติกของเขาที่เขาทำได้ดี นั่นหมายความว่ากองหน้าของนิวคาสเซิลอะครับจริงๆก็คือมีแค่ตัวเดียวครับที่จะได้ลงเล่น ต่อให้ก่อนหน้านั้นนะมีข่าวว่าโอ้โหนิวคาสเซิลจะปรับมาเล่นหน้าสองตัวเล่นระบบ สี่ สี่ สอง แต่ผมให้ผมพูดตามตรงอย่างที่ผมบอกคือนิวคาสเซิลไม่ได้เกิดจากตรงนั้น ภาพลักษณ์ไม่ได้เกิดจากตรงนั้นนิวคาสเซิลจะถอดใครอะถ้าจะเล่นหน้าสองตัวครับคุณจะถอดกองกลางออกเหรอจะถอดใครอะโจลิงตันเหรอตัวพึ่งงานแบบโจลิงตันเนี่ยคุณจะถอดเหรอแล้วผมกล้าพูดได้ว่าถอดปุ๊บกองกลางของนิวคาสเซิลก็ไม่แข็งเท่ายืนสามตัวแน่นอนนั่นน่ะมัน fix ไว้ได้เลยว่ายังไงนิวคาสเซิลก็ต้องเล่นหน้าหนึ่งตัวนั่นเท่ากับว่าไอ้ตำแหน่งกองหน้าเนี่ยมีได้แค่ตัวเดียวนึกไหมครับซึ่งถ้าอิซัคยังอยู่ ยังไง อิซัคก็ต้องเป็น number one choice อยู่แล้วครับในทางกลับกันผมถึงบอกว่าช่วงต้นน่ะถ้าสโมสรหัวเด็ดตีนขาดไม่ขายไม่ว่าสัญญาจะนึกออกไหมจะยื่นมาเท่าไหร่มูลค่าจะยื่นมายังไงฉันก็ไม่ขายนั่นเท่ากับว่าอะไรครับจริงๆแล้วอ่ะนิวคาสเซิลสามารถชิลได้นะครับกับกองหน้า คุณจะซื้อใครก็ได้เกรดเท่าไหนก็ได้คุณไม่ต้องซีเรียสเลยเว้ยคุณเอาเงินไปเสริมในตำแหน่งอื่นที่มันเฮ้ยสำคัญเหมือนกันนะได้ได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องแบบโอ้โหลงมาโฟกัสกับกองหน้าอย่างเดียวแต่สถานการณ์ตอนเนี้ยเราจะเห็นได้ชัดว่านิวคาสเซิลโฟกัสแต่เกมรุกด้านบนอย่างเดียวเลยหลักๆอ่ะโยอันวิซ่าเบนจามินเชสโกนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าพวกเขารู้คำตอบอยู่แล้วหรือเปล่าว่ายังไงสุดท้ายก็ต้องปล่อยอิซัคจะฤดูกาลนี้หรือฤดูกาลหน้าไม่งั้นพวกเขาไม่โฟกัสเกมรุกอะในเรื่องของกองหน้าหรือตัวริมเส้นมากขนาดนี้นะครับท้ายอะจากสถานการณ์นะตอนนี้ผมว่าอย่างที่บอกคือเชสโก้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าได้แน่เพราะนิวคาสเซิลต้องใช้คำว่าเทหน้าตักทุ่มทุกอย่างไลป์ซิกต้องการอะไรอะนิวคาสเซิลเปย์ให้หมด คือแทบจะไม่นี่เลยครับแทบจะไม่มีอะไรที่แบบไม่ครับผมนึกออกไหมครับคือแทบจะ say yes อย่างเดียวนี้อยู่ที่เชสโก้แล้วว่าอยากจะย้ายไปทีมไหนอยากจะย้ายไปกับทางด้านของนิวคาสเซิลหรือแมนยูอันนี้อยู่ที่ตัวนักเตะแล้วผมมองแค่นี้นะส่วนทางด้านของอิซัคอะผมรู้สึกว่าถ้าเรื่องมันไม่ใหญ่ถ้ามันไม่ได้แบบโอ้โหมีเรื่องแบบหนักหนาผิดใจกันจริงๆอะยังไงอย่างน้อยๆอะครับอิซัคก็คือต้องมีส่วนร่วมกับมากกว่านี้ต่อให้สโมสรจะบอกเองว่าไม่ขายไม่รับข้อเสนอทุกราคาแต่วิธีการทำอะครับเหมือนกับแมนยูทำกับนักเตะที่พวกเขาจะขายอะครับจารอนซานโชกานาโชแอนโทนีเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าแมนยูเลือกที่จะแบบไม่เอาแล้วตัดออกจากทีมเลยซึ่งนิวคาสเซิลกำลังทำอย่างนั้นกับตัวอิซัคเว้ยผมเลยรู้สึกว่านั่นเท่ากับว่าคุณรู้อยู่แล้วว่ายังไงตัวอิซัคก็ต้องย้ายออกและฉันต้องปล่อยตัวอิซัคไปให้กับลิเวอร์พูลสุดท้ายแฟนนิวคาสเซิลลองวิเคราะห์กันดูครับว่าคิดเห็นกันอย่างไรกับการมาของเบนจามินเชสโก้ตี กี่เปอร์เซ็นต์ดีที่จะได้ตัวเขาแล้วก็คิดว่าเอามาแล้วอ่ะจะเล่นด้วยกันได้ไหมหรือจะเอามายังไง rotation นู่นนั่นนู่นนี่แต่ผมถึงบอกว่าภาพจำของเรากับนิวคาสเซิลณตอนเนี้ยคือกองหน้าคนเดียวจะเป็นเบนจามินเชสโก้หรืออเล็กซานเดอร์อิซัคเลือกเอาสำหรับวันนี้ทางด้านของ awaygoal ครับต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ